เธอลองดู stream เขาดิ เธอ
แวบ
ลองดูดิเฟี้ยวปะ
เธอมาเราดู
บากคนสวยจัง
ไม่ไหว
อะไร ฮะ
มันอยู่ในตู้เย็นไงด้วย
มันคือเพลงอะไรที่เขาชอบร้องอ่ะแล้วเธอก็นี่เขาอ่ะว่าเขาอ่ะ อืม
บักคนสวย เรายาตาที่เป็นยังไง บักรอเหมาะกับใคร
เพลงอะไรวะ
เป็นผิวงอน
เพลงอะไรวะ ลืมแล้วว่ะ
ผิวงงอะไรโดนสื่อ
เอา อะไร เออ
ไม่ได้กับตื่นอ่ะ ไม่ได้กับตื่นมัน
อย่าแกล้งแมวบาปมาก
ไม่ได้หมดเลย เล่นด้วยกันเป็น
เฮ้ยชัดแล้วเว้ย
โอ้มาหาแม่มาดูอ่ะ
เฮ้ยชัดแล้วเว้ย
เจ้าหาแม่ เป็นจิ๋วงง โอ้ย เนี่ยไม่เล่นเลย เดี๋ยว
มันดีแล้วติลูกเอ้ย
เตอ
สิเอาเขามาเป็นภาระน่ะ
เตอ
แต่เจ้าของสิบ่รอด
โอ้ยฝนเปียกลูก
เออ
คิดให้ดีดีเด้อ
เอ๊ะอะไรไม่รู้วะ
สงได้กินข้าวคั่วหัวหอมลมพัดตอง ลองมาแต่ไสจากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็นงานแต่ง สงสิมีก้อยสิ้นซอยจุเหล่าขาวน้อยามแลง มันคือสิมีเฮคันได้จากโบกสาวหนึ่
จิ๋วไม่เล่นเลยปุ๊บ ไอ้จิ๋วเห็นบัตเตอร์วะ
เล่นไม่เป็นอะดิ
ง
ไอ้จิ๋วงงเนี่ยโดนตัว
ยางลัดถุงมหากรรมปากหน้าคอย
ที่ยิงหมดนะ
พุ่นละเด้อแม้นงานแต่งพุ่นเลอขึ้นว่างานบุญ
ลูกไปพ่อพ่อจิ๋ว
แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็นผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้าด้านมา
พ่อพี่จิ๋วทำไมโดนพ่อมันวะ
เจ็บ
โอ
ลองโดนบ้า
ลอง
มา
ไม่เจ็บ
มา มา
หายไปไหนแล้ว เออ ลอง ถ้ากูไม่เจ็บกูขอตบทีหนึ่ง
เจ็บ
อืม
เจ็บ
อ่ะ
มานี่
อืม
ไม่เจ็บหรอกก็พูดว่ามึงไม่เจ็บ เจ็บมาก
เออ นั่งรอละ
<laughs> นะ ไม่ได้แบบทีเผลออะ ดาวกวนตีน
เอาเร็วๆมา อืม
ตายเลย <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ
อุ้ย
มาแน่ มาโดยอีกทีนึง
บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็น ไงมันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสนเหล้า บักคนสัวจังอายผู้ใดสิตาบอด
เอามา
มา เอา
เอาปืนมา
เป็นขี้ข้าเขา
เอามา
เราเซ็นเขาไว้บ่
เอาปืนมาโอ้ย เจ็บมาก
เอา
อ๋อ ไม่มีลูกแล้ว
นี่คือชีวิตจริง
ยังมีแฟนเหรอ
เฮ้ย
ไป
นะ โอ้ย นี่อยู่ อยากเล่น
นะ
ดาวยังนอนไม่ขยับไปไหนบอกว่าไปห้องนู้นไม่เอา
ชอบตบกูแรงๆเป็นไรใช่ไหมฮะ
เห็นไหม พอจะพาไปห้องนู้นไม่เอาเล่นอยู่ แป๊บนึงเดี๋ยวค่อย
ไป
เห็นนะ เอาแต่ใจ ไป
โอ้ย เธอ
เรือ อุ้ย อุ้ย เทระบบดีเทระบบดีเขาเทระบบดี เออโอ้โหไม่ได้พี่เออ เออไอ อาเต้นเราบากคนโดนนั่ง
ไปเอา
ได้ มาเปล่าอย่าเป็นอย่าง
มาตัดเล็บ
มา นี่แหละ ของแท้ ฟอร์มซะว่ามี เกือบจะมี
ตัดเล็บเจียว เล็บก็ยาว เอามาแน่ อืม อืม โอ้โหเหลือ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย โหดอยู่
นอนนอนนอน ตอนนอนนะบอกพ่อมึงแล้วตัด
ตอนมันนอนไม่มันก็ไม่ตัดนะ
พี่
<laughs> น่ะ ไม่ตอนมันนอนตอนที่ตอนที่เสร็จอะ
แล้วดูดิ ชาติไหนมันจะนอนอีกวะเนี่ย
โดนแล้วโก โอ้โห โดนแล้วโกโดนแล้วโก อ๋ออ๋ออ๋อ เออ ลำหนาวตอนที่ตอนหนาว ไม่
เธอเล่นเหมือนเธอเล่นยาเธอไม่ได้เล่นแป๊บเดียว
แป๊บเดียวพูดจริงจากใจ
ลูกอยู่ใต้อย่างนั้นนะอย่าใส่นะ
โอเค
ตัดด้วยเป็นไงอะ
ลืมความยินดีขอบคุณที่ก็มาจากกินฟรี
ลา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 ฉันก็อยากจะเมาทุกวัน โอ้โอ้ โอ้เธอน่ะไม่มีทางรู้ทัน ลาลา ลาลาลาเราเกิดมาเพื่อจะเรียนรู้กันนะโอ้โอ้โอ้ ถ้าเธออยากกินผสมเมาก็โทษที่ผมเมาแต่อย่าทำร้ายคนเหงา เลยเธอไม่จำเป็นต้องสนเราในโลกที่สีเทาพรุ่งนี้ก็ลืมกันเหมือนเดิมเอาให้สาแก่ใจ เธอดีใจดีได้ เจอมอบไออุ่นให้ เธอ แล้วเราแค่ต่างคนต่างไปใช่ไหมเธอ
อืม
ไม่ดู ไอ้มันเสื้อหัวนี่นอนใส่เลย เสื้อหาแม่รังมา มาแล้ว เสื้อหาแม่เล็ก
โอ้มันเล่น infinity นี่ว่ามันเล่น infinity นี่ว่า มันไม่เห็นตอนมันกด skill
เฮ้ยแม่นอน
infinity ทองเหรอ
นอนเรียนต่อเลยเธอ
ฮะ
เลย
infinity ทองอ่ะ infinity ทองเลยเหรอพี่ โอ้โหพี่นี่อยู่ทีมเดียวกับผมแล้วไหมเนี่ยพี่ โอ้ เออสู้คงใช้ Infinity ยากวะหรือว่าแมปมันดูยากวะ อ้าว
Baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ก็คงดี เธอนั้นนั้นไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันเมาทุกวันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเธอบอก
ได้
แต่มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ Baby girl you know I need you วันวันๆผมเขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครอยู่ว่าพร้อมยังอ่ะ Okay, I'ma need you in my life เธอบอกมันไปเที่ยวได้ไหม But I'ma go out tonight แล้วเธอน่าจะว่ายังไง So I'll be And I'll be rolling rolling That's how my life go เธอบอกว่าพอแล้ว ผู้ชายแบบเนี้ยไม่เอาแล้ว แค่นัดไปแดกข้าวกลางวันมันยังไปไม่ทันเธอพอแล้ว โอเค baby เธอใจเย็นๆ ให้ฉันพิสูจน์ตัวเองคำคืนนี้ฉันจะรีบกลับบ้าน ว้าวสงสัย baby เธอคงต้องรอก่อน จะรีบกลับแล้วกันสัญญาไม่เกินตีหนึ่งตีสองแต่มองนาฬิกาอีกทีไอ้เฮียชิบหายไม่รู้ตายห่าเธอโทรมาบอกกูพลาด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 ว่าไง Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้ แต่เธอนั้นดันไม่ชอบแบบนี้ เธอบอกว่าฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี มันก็คงจะดีถ้ามีเธอ But baby girl you know I need you วันวันๆผมเขียนแต่กลอนไม่เหมือนพระเอกละครแต่ว่าผู้ชายคนเนี้ยต้องการเป็นเธอ ลึกๆผมเมาอยู่ ผมทำตัวไม่ค่อยถูก แต่ก็รู้ว่าเธอนั้นต้องไปแน่ Oh shit ไอ้รักก็รักอยู่แต่ฉันแค่พูดไม่ค่อยออก ฉันก็รู้ว่าฉันชอบทำตัวแย่ว่าไงเธอแม่งเป็นคนแรก ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแต่ว่าผมแซงก็ได้แต่วันที่ทำลงไปนะจริงใจเธอไม่ต้องกลัว ผมมาแค่ลอยไปกับแกงวันนี้พี่ผมมาแม่งโคตรแรงที่เธอผมไม่ได้แสดง เธออย่าใช้คำพูดรุนแรงดิผมจะพยายามเป็นคนที่ดีกว่านี้คนที่ดูแลเธอดีกว่านี้ถ้าเป็นไปได้ก็ดีเพราะกลัวจะไม่มีเธออยู่ตรงนี้ผมอาจจะดีไม่มากพอ แต่ก็ไม่รู้เธอว่าไง แต่ว่าเธอนั้นคือ my queen แน่คนนี้ไม่ต้องไปไหนช่วยกัน Oh my baby baby ถ้าเราเข้ากันได้อยู่ว่าว่าไง แต่ว่า มันก็คงจะดีเท่านี้เธอ Baby girl you know I need you วันวันๆผมเขียนแต่กลอน ไม่เหมือนพระเอกละครในแต่ผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ Oh my baby girl Oh my baby girl ทำไมไม่ชอบแบบนี้ล่ะ ทำไมเธอไม่ชอบแบบฉันล่ะ Oh my baby girl Oh my baby girl วันวันๆผมเขียนแต่กลอน
อ้าว
ไม่เหมือนพระเอกละคร
<laughs>
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ต้องการเพียงเธอ ส่งเสียงดังให้ฟิฟกับไดมอนด์หนึ่งทีครับผม
เอ ไอ VTuber โพสต์ด่าช่องแชทที่โคตร toxic ของตัวเองลงบนโซเชียลมีเดียเพราะเธอจะไม่ทนแล้ว